ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Levi CD เหมือนเดิมครับผม โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire ครับ กับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Oscar นั่นเองนะครับผม Oscar ไม่ใช่ตัวไอ้สีขาวดำนะ ไม่ใช่วานเพชฌฆาตนะ <laughs> เป็นตัวละครใหม่ที่เกม Free Fire เอามานะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครรีวิวเท่าไหร่นะ ที่ผมเห็นแล้วก็จะมีพี่เมาส์มินกับพี่โพสพาซ่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาที่บราซิเลียนะครับผม แล้วก็อาจจะมีคนอยู่เล็กน้อย ตอนนี้เราก็ต้องหาฟาร์มปืนกันก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ปืนMP5 MP5 <laughs> กับอีกปืนหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับ ก็เหมือนจะมีคนอยู่นอกบ้านของเรานะครับผม แต่ตอนนี้ผมจะ safe ไปก่อนนะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยผมทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผม ตอนนี้ผมมีแต่ปืนระยะไกลเลยนะ ไม่มีปืนระยะไกลสักอันเลย ฟังทันกันหรือเปล่า <laughs> ได้เห็นไหม มีคนอยู่ข้างหน้าเราจริงด้วย โอเค ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน MP5 เป็นปืนระยะไกลแล้วนะครับ เป็นปืนไอ้ Kingfisher นะครับผม โอเค เหมือนจะเห็นคนอยู่ข้างหน้า สวัสดีครับ เรียบร้อย โอเค ได้มา1 kill แล้วนะครับผมท่านผู้ชม เหมือนจะยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเช็ครอบๆก่อน แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ผมเห็นเขายิงกับใครอยู่ก็ไม่รู้นะ หรือว่าเขายิงตายไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าเรานะครับผม ทำไมผมไม่เห็นเลยวะ โอเค เราไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์มของจากคนนี้กันดีกว่า ว่าจะมีอะไรให้ฟาร์มบ้างเอ่ย หวังว่าจะไม่มีใครแบบลอยมายิงผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองหาแบบฟาร์มของกันต่อดีกว่า เฮ้ย ใครยิงมาจากข้างหลังวะ เขาจ่อยวอลเรามาหรือเปล่า อะไรกันครับเนี่ย ผมระแวงอูดวะ <laughs> ผมรู้ว่าเป็นคนตลอดเลยบางครั้งอะ ไหนวะ ทำไมผมเอ้ย เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอพี่ นั่นไงเขาก็ตั้งไอวอลมาหาเราแล้ว โอเคครับ ผมว่าเราคงพันยาทัน มาดิน้อง ตั้งสเต็ปแบบอย่างพิ้ว ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ ผมขอพันยาก่อน โอ้โห จะไม่ให้โอกาสพันยาเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น โอ้ย เกือบเป็นใจโอ้ยโอเค โอ้โห เกือบตาย นั่นเหลือ20อะ โอ้ เกือบตาย เกือบตาย โอเค ดีอยู่นะครับที่เรามีปืนเอ้ย ไม่ใช่ ที่เรามียาซูเปอร์นะครับผม โอ้เมื่อกี้เกือบตาย ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยเมื่อกี้ โอ้โห มันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เขาอยู่ไหนอะอยู่ในบ้านเหรอ เฮ้ยปืนอะไรทำไมเอ้าโอ้ไม่ใช่ปืน ผมนึกว่าปืนอะไรยิงไอ้บอยผมทีเดียวแตกเลยเมื่อกี้ airdrop นะครับ เดี๋ยวผมขอทำไอ้ลายไอ้บอลตรงนี้กัน อาจจะมองเห็นเขาได้มากขึ้น ไหนผมไม่เห็นเขาเลยอะ ที่ไหนวะ ท่านผู้ชมเห็นปะผมไม่เห็นนะ ผมก็รออยู่นานนะครับแต่ไม่เห็นมีใครเลย แต่ตอนนี้เหมือนมีคนอยู่ในบ้านเหลือง อันนั้นไงผ่านหน้าต่างไปทำไมน่ะพี่ มาดิ เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นเรายิงโอ้โหลูกซองใจเย็นนะพี่ขึ้นบ้านก่อนโอ้ยแล้วผมจะส่องกล้องทำไมเนี่ยขึ้นบนบ้านกัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยลูกซองจะเอาอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ ใจเย็นนะผมขอพันยาก่อน เฮ้ยเขาขึ้นมาแล้วโอ้โหใจเย็นดิพี่ใจเย็น ใจเย็นอย่าทำผมเลยโอเค อุ้ยเลือด เหลือ5อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเกือบตาย จิ้งจกกระโดดใส่ผมตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้โหแรงจริงๆ โอ้โห แรงเกินปืนลูกซองเนี่ย โอเคครับออกมาข้างนอกก็เห็นพ่อหนุ่มคนนั้นวิ่งหนีใครมาก็ไม่รู้นะครับผม เลยถือโอกาสนี้ไปแจมกับเขาหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยวิ่งหนีใครมาน่ะพ่อหนุ่ม สวัสดีครับ อาจับจ๊ะสวัสดีครับพี่ โอ้โหปืนลูกซอง ซองระเบิดใจเย็นพี่ ผมไอ้ยิงผมสองนัดเหลือครึ่งหลอดเลยคิดดู โอ้โห ปืนนี้ก็แรงอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย ตอนนี้เหมือนจะเริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายๆวงแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาวิ่งหนีใครมาวะ ทำไมผมไม่เห็นใครเลยหรือเขาวิ่งมาแอบเฉยๆโอ้แบบโอ้โอเค โอเคช่างเขาเถอะ เขาจะวิ่งไหนใครมาไม่สำคัญ เดี๋ยวเรา ไปหาแบบ ซื้อของกันดีกว่า อาจารย์ปะจ้าเฮ้ยพ่อหนุ่มมันชุบเพื่อนเหรอ ยิง ยิง โอ้โห โอเคจังหวะนี้แหละจะได้ใช้ skill ของออก้า โอ้โหไม่ถูก มาดีเอาทาง ice wall ปิดไว้อย่างนี้ ผมมีระเบิดนะครับพี่ โยนเข้าไปหนึ่งลูกสองลูกโอ้โหลูกที่สอง เรียบร้อยครับผม ชุบเพื่อนทันบ้าเอ่ย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปช่วงท้ายๆวงกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ เข้าช่วงสู่ท้ายๆวงแล้วนะครับผมเข้าวงมานะครับก็เห็นเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้น ควักปืนออกมายิง ตั้งไอวอลก่อน ไม่ได้เอาไอรีมาโคตรเสียดายเลยอะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปดัก <laughs> วิ่งไปดักเขาตรงนั้นแล้วกันนะครับผม เขาจะเข้ามาทางนี้ ทันหรือเปล่า เหมือนผมจะไม่ทันนั่นตอนนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไหนวะ ทันหรือเปล่า ผมวิ่งดักเขาไม่ทันเขาเร็วกว่าผม โอเคครับ เหมือนมีคนอยู่เอ้ยโอ้โห อยู่ข้างๆทำไมผมไม่เห็นวะเนี่ย โอ้โหขอพันยาก่อนพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งนะ โอ้ยอย่าเพิ่งดิพี่โอ้โห มีคนซ้อนอีก โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูคอมโบที่ผมจัดมาในวันนี้กันเลยนะครับผม มาดูเซตคอมโบที่เราจัดไว้ในวันนี้กันดีกว่านะครับผม ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเคลลี่นะครับช่วยในการวิ่งไวขึ้นนะครับผม ก็เวลาเราเดินหรือว่าเราวิ่งนะครับมันก็จะ วิ่งไวขึ้นเดินไวขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ผมถ้าใครนะครับชอบเล่นลูกซองนะครับผมแนะนำให้เอา ตัวที่ <laughs> ให้แนะนำว่าเอาแคโรลีนไปนะครับผม เวลาถือลูกซองนี่จะวิ่งไวขึ้นนะครับผมถ้าใครถนัดปืนรัวนะครับผมแนะนำให้เอาลูน่าไปนะครับผม ลูน่านี่จะเพิ่มอัตราการยิงและจะยิงรัวมากเลยนะครับผม โอเคครับถ้าใครถนัดทั้งสองปืนนะครับก็เอาเคนลี่ไปเหมือนผมก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าตอนถือปืนเนี่ยนะครับผมก็ จะช้านะครับ แต่ว่าไม่ได้ช้ามากนะ แต่ถ้าใครถนัดปืนรัวก็เอาอันนี้ไปนะครับเวลายิงนะครับแล้วก็จะเพิ่มที่เร็วขึ้นด้วยนะครับประเภทปืนรัวนะครับผมประเภทที่ใช้กระสุน SMG นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแกลลีนนะครับผมหาก่อน นะครับผมใครถนัด ก็เอาไปนะครับผมแกลลีนเนี่ยเวลาถือลูกซองนะครับจะวิ่งไวขึ้นนะครับผม แค่ถือลูกซองนะฮะปืนอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทลูกซองนะครับท่านผู้ชม ก็แกลลีนก็จะช่วยในเรื่องนี้นะครับก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับผม เอาง่ายๆก็คือแบบถ้าทุกคนเล่นไฮไลท์อ่ะแล้วเล่นลูกซองก็จะแบบวิ่งไวอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ช่วยได้ดีนะครับ คือถ้าใครชอบสายไหนเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้ไปปรับดูกันได้นะครับแต่ส่วนผมจะเอาเป็นเคลลี่ไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปของเราดีกว่านะครับผม ตัวต่อไปของเรานะครับก็จะเป็นไคลอสนะครับเมื่อ EP ของเราเต็มนะครับ เราจะเปล่งประกายแสงสีม่วงนะครับเอาง่ายๆก็คือทำลายเกาะหรือว่าเจาะเกาะนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ ID นะครับเวลาเราตั้ง iWall จะเด้งเลือดนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม เลยผมไม่ค่อยมีเวลาพันยาไงเลยเอาตัวนี้ไปก็จะช่วยได้ดีนะครับผมเวลาศัตรูเข้ามาชาร์จเราเราก็แค่ตั้ง ice wall เลือดมันก็จะเด้ง แค่นี้เองนะครับผม โอเคครับมาถึงตัวไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับผม Oscar นะครับผมนะครับ ตัวนี้นี่ครับมีความสามารถที่เราแบบพุ่งไปแล้วก็ ice wall ก็จะแตกเอาง่ายๆก็คือ พุ่งไปแล้วเราต้องเล็ง skill มันให้ถูก ice wall นะครับ Oscar จะช่วยทำลาย ice wall นะครับก็เอาง่ายๆคือถ้าสมมติเรายิงศัตรูเจ็บแล้วนะครับ แล้วเรานะครับกด skill ไปทำพุ่งไปหา ice wall เขา แล้วทีเนี้ยเราก็ชาร์จเขาได้ต่อเลยนะครับ มันจะทำลาย ice wall คือ ice wall จะแตกเลยนะอันนี้ก็อยู่กับทักษะของ ตัวคุณดู <laughs> ตัวคนดูเองด้วยนะครับผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับผมโอเคครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซตของเราในวันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอยากได้หรือเปล่า <laughs> แต่ผมก็จะจัดไว้ให้นะครับเผื่อบางคนอยากได้นะครับผม บางคนเขาก็เข้ามาถามคอมเมนต์มีอะไรบ้างนะพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ จะแจกให้ทุกคลิปเลยนะครับ แจกให้เผื่อบางคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย